มีเรโด มีเรโด โดโดเรเรมีเรโด มีเรโด มีเรโด โดโดเรเรมีเรโด ขนมปังกรอบ ขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันหวานอร่อย ขนมปังกรอบ ขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันหวานอร่อย มีเรโด มีเรโด โดโดเรเรมีเรโด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ เด็กๆพบกับคุณครูอุ่นและคุณครู
คุณครูติ๊กค่ะ
ค่ะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะช่วงนี้ เด็กๆคงสบายดีกันทุกคนนะคะ คุณครูคิดถึงเด็กๆแล้วค่ะ คุณครูติ๊กค่ะ เช้าวันนี้เราจะนำเสนอกิจกรรมอะไรให้กับเด็กๆคะ
ค่ะเด็กๆคะจากเพลงที่เด็กๆได้ฟังไปเมื่อต้นคลิปนะคะ คือเพลงโดเรมีมีเรโด ซึ่งเพลงนี้นะคะจะนำมาประกอบในการจัดกิจกรรม Brain gym พัฒนาสมองค่ะเด็กๆ
ค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ให้เด็กๆชมการสาธิตท่าทางนะคะ ประกอบเพลง
โดเรมี มีเรโดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมกันเลยค่ะเด็กๆ ท่าที่หนึ่ง ท่ามี ใช้มือทั้งสองข้าง หันชนเข้าหากันระนาบบริเวณหน้าอก ท่าที่สอง ท่าเร ใช้ฝ่ามือทั้งสองข้าง ขนานหันหน้าเข้าหากันเป็นแนวตั้ง และท่าที่สาม ท่าโดให้เด็กๆกำมือทั้งสองข้างอย่างนี้ค่ะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ มี เร โด ต่อไป ท่าที่สี่ ท่าขนมปัง ขนมปังกรอบ ขนมปังกรอบให้เด็กๆผายมือโบกมือไปด้านข้างสลับไปมา ท่าที่ห้า กรอบกรอบมันมัน ใช้มือทั้งสองจีบสลับไปมา ท่าที่หก หวาน กำมือหมุนไปมา ท่าที่เจ็ด อร่อยเยี่ยม มาฝึกทำท่าประกอบเพลงกันอีกครั้งกับครูติ๊กและครูอุ่นนะคะ
มี เรโด มีเรโด โดโดเรเร
มีเรโด ขนมปังกรอบ ขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันหวานอร่อย มีเรโด มีเรโด โดโดเรเรมีเรโด
ข
นมปังกรอบ ขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันหวานอร่อย เก่งมากค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กิจกรรมนี้นะคะก็จะช่วยให้เด็กๆ ฝึกในเรื่องของความจำ และเด็กๆ จะได้มีสมาธิในการเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ค่ะ
ให้เด็กๆทบทวนนะคะ และทดลองทำกิจกรรมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอุ่นและคุณครูติ๊กนะคะ ก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ